จุดเริ่มต้นของ Stellar นะคะก็เกิดจากเป็นคนที่รักเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเลยเอออยากจะเปิดร้านเสื้อผ้าเป็นเป็นความฝันอยากมีร้านเป็นของตัวเอง คอนเซปต์เสื้อผ้าในร้านนะคะ คือของเราอะนำเข้าจากประเทศเกาหลีเป็นหลัก เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นสไตล์พาสเทลอะค่ะ คือเป็นสีเหมือนกับว่าหวานๆอ่อนๆ แล้วก็ใส่ง่ายสบายทุกโอกาส ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวออฟฟิศ เป็นพนักงาน หรือว่าเป็นวัยรุ่นที่เหมือนกับว่าชอบในเสื้อผ้างานสไตล์นำเข้าเกาหลี สินค้าที่ร้านคือจะมีเสื้อผ้ากระเป๋า มีผ้าพันคอ แล้วก็เป็นพวก accessory อะค่ะ พวกแหวนต่างหู Stellar เหมาะสำหรับผู้หญิงหวานๆ แล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทันสมัยแล้วก็ลุคคือเหมือนกับ Luxury อะไรอย่างเงี้ยค่ะ